ทำเสียหน้าทัพเรือไม่จบ แจ้งความสสเพื่อไทย ปมแฉซื้อเรือดำน้ำ เมื่อวันที่ 4 กันยายน พลเรือโทประชาชาติ ศิริวัฒน์ โฆษกกองทัพเรือ กล่าวว่า กองทัพเรือโดยพระธรรมนูญที่ทำหน้าที่ดูแลข้อกฎหมาย ได้เข้าดำเนินการแจ้งความเพื่อดำเนินคดีกับนายยุทธพงศ์ จรัสเสถียร สสมหาสารคาม พรรคเพื่อไทย ที่กองบังคับการกองปราบปรามในข้อหาหมิ่นประมาท ซึ่งกองทัพเรือถือว่าเป็น องค์กรนิติบุคคล ที่ผ่านมามีการให้ข้อมูลบิดเบือน ในเรื่องการจัดซื้อเรือดำน้ำของกองทัพเรือ จนทำให้ได้รับความเสียหาย ที่ผ่านมายืนยันว่าเราทำงานตามนโยบายของรัฐบาล และการดำเนินโครงการการจัดซื้อเรือดำน้ำ ก็เป็นตามมติของคณะรัฐมนตรีครม.รวมถึงกฎระเบียบข้อกำหนดของรัฐบาลทุกประการ เมื่อมีการกล่าวหากองทัพเรือจนเกิดความเสียหาย ทางกรมพระธรรมนูญจึงต้องมายืนยันข้อเท็จจริงและปกป้อง เพื่อให้ประชาชนมีความเข้าใจและมีความเชื่อมั่นต่อกองทัพ ทั้งนี้การรายงานข่าวแจ้งว่าการดำเนินการดังกล่าวของพลเอกฤาชัย รุดดิษฐ์ ผู้บัญชาการกองทัพเรือ ผบ.ทร.สั่งการให้พลเรือเอกชาติชายศรีวรขาน ผู้ช่วยผบ.ทร.มอบหมายโดยกรมพระธรรมนูญกองทัพเรือ แจ้งความดำเนินคดีกับนายยุทธพงศ์ในข้อหาหมิ่นประมาท เพราะที่ผ่านมานายยุทธพงศ์โจมตีโครงการการจัดซื้อเรือดำน้ำจนทำให้ประชาชนเคลือบแคลงต่อการดำเนินการของกองทัพเรือ ทั้งนี้กองทัพเรือมั่นใจว่าถูกต้องตามขั้นตอนทุกประการ
นี่รายละเอียดก็ต้องไปเรียนถามท่านโฆษกผบ.ทร.ท่านบู คงจำได้ท่านประชาชาตินะครับ อันนี้เราก็มาทำหน้าที่ตามกฎหมายเพราะเราเป็นหน่วยกฎหมายมาแล้วผู้บังคับบัญชามอบหมายให้ดำเนินการ นะครับก็ขออนุญาตแค่นี้
ดำเนินการเรื่องอะไรคะท่านหนูขอรายละเอียดนิดนึง
ยังเอารายละเอียดอยู่ในขั้น
แจ้งใครแล้วก็ข้อกล่าวหาใคร
ยัง
ของพนักงานสอบสวนครับ
ครับงั้น
เราไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้
เดี๋ยวเรียนถามท่านประชาชาติท่านประชาชาติจะให้ข้อมูล
จะได้ชัดเจนก็ทีเดียว
ได้ตรงกันด้วย
เรื่องเรือดำน้ำหรือเปล่าคะเห็นว่าตามรายงานข่าวว่าแจ้งข้อกล่าวหากับท่านยุทธพงศ์จรัสเสถียรนะคะท่าน
อ๋อนี่ยังไม่ให้รายละเอียดครับ
ขอโทษนะครับรอถาม
ขออนุญาตครับขออนุญาตครับขออนุญาต
ขอบคุณมากขอโทษทีเพราะว่าได้รับมอบหมายมาแค่นี้นะครับ
สส.โจ้เปิดใจหลังกองทัพเรือแจ้งจับปมซื้อเรือดำน้ำพรุ่งนี้ สส.โจ้พรรคเพื่อไทยเปิดใจหลังกองทัพเรือเข้าแจ้งความแจ้งจับปมแฉการจัดซื้อเรือดำน้ำ ลั่นไม่หวั่น ทำหน้าที่ผู้แทนราษฎรปกป้องผลประโยชน์ของประชาชน เมื่อวันที่ 4 กันยายนายยุทธพงศ์ จรัสเสถียร สส.มหาสารคามพรรคเพื่อไทยให้สัมภาษณ์ในกรณีที่ถูกกองทัพเรือแจ้งความหมิ่นประมาทเรื่องเรือดำน้ำที่ตำรวจกองปราบวันนี้ตนมั่นใจว่าตนมีความบริสุทธิ์ใจและไม่ได้มีเจตนาในการให้ร้ายหรือทำลายชื่อเสียงของกองทัพเรือสิ่งที่ตนคิด สิ่งที่ตนคัดค้านการจัดซื้อเรือดำน้ำจีน2ลำมูลค่า 22,500 ล้านบาทนั้น ก็เนื่องมาจากการทำหน้าที่ของตนในฐานะกรรมาธิการในปี 2564 และทำหน้าที่สสที่ออกมาปกป้องผลประโยชน์และภาษีของประชาชน ที่กำลังจะอดอยากและเดือดร้อน เพราะปัญหาการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด-19 ในปัจจุบัน ทั้งนี้ในวันที่ 5 กันยายน เวลา 10 นาฬิกา ตนจะเปิดเอกสารเผยแพร่ แจ้งเรื่องที่ถูกกองทัพเรือหมิ่นประมาทที่พรรคเพื่อไทย พูดง่ายๆก็คือทั้งสองอย่างเนี่ยกองทัพเรือไม่จบนะครับ ในการโดนแฉว่าเป็น G2G ปลอมอย่างที่สสยุทธพงศ์พูด พรุ่งนี้สสยุทธพงศ์ก็จะกางเอกสารเลยว่าตัวไหนตัวไหนตัวไหนนะ เรามารอดูกัน เพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับการแฉกับการแจ้งความจับของกองทัพเรือในครั้งนี้ ก็ร่วมพูดคุยกันได้นะครับ ใต้คลิปวิดีโอนี้ เกี่ยวกับข่าวนี้เนาะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ